คือได้แค่ยบแล คราวแค่ก็ไม่กล้าและเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าเรามันตื่นเต้นได้แต่มองแล้วเดินผ่านไปเมื่อไรตอนใดได้บอกให้ฟังว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจังแต่ภาพของฉันไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ พี่ถือเขียวตัดหญ้า มหาลัยวัวชน ตื่นเช้าเดินตามยายกมลจูวัวชนคนกับงัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวทำเด็กและงัวนั้นหวั่นไหว เธอมองมาแต่ละทีทำพี่บัดซี่ก้มหน้าเร็วไว มีแต่งัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจอยากจะบอกให้แต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงงัว ซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซารายไม่ถูกใจมันเด็กหาดใหญ่ในรักก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวก็ได้ตัวก็รักเธอไม่ใจแค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน ตื่นเช้าเดิน ตามยายกนอนจูชนคนกับงัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวทำเด็กแลงัวนั้นหวั่นไหว เธอมองมาแต่ละทีทำพี่บัดซี่ก้มหน้าเหลวไว มีแต่งัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจอยากจะบอกใครแต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงงัว ซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซารายไม่ถูกใจมันเด็กหาใจในรักแค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัว ก็ไรตัวก็รักเธอไม่ใจแค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร อยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้าเราเป็นแค่เด็กบ้านบ้าน เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงงัว ซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซารายไม่ถูกใจมันเด็กหัดใหญ่ในรักแค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัว ก็ไรตัวก็รักเธอไม่ใจแค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร อยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน